สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเวิร์สุภูสุขคนนะคะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลค่ะ หรือว่าไม่มีแสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 13 ค่ะพี่น้องคะ วันนี้คุณหมอมาตรวจนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาตรวจอีกนะคะ ถ้าบ่พบเชื้อเฮา ก็ถือว่ากักตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ประสบความสำเร็จ <laughs> ไม่มีผู้ติดเชื้ออีกนะคะ เดี๋ยวเฮา สิได้ลงไปแล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตอนแรกว่าจะตรวจอันในบ้านก่อน แต่ว่าเพิ่นว่าในบ้านยังบ่พร้อมก็เลยสิออกมาบ้านพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาสิลงไป ตรวจด้วยกันทุกคนเลยนะคะ ที่กักตัวอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดไม่พบเชื้อเราก็สบายนะคะ มื้ออื่นกะ เมือบ้านได้เพราะว่าตอนนี้ก็สิขอใบรับรองเพิ่นนำนะคะ เพราะว่า ต้อง กลับไปบ้าน แถวบ้านเพิ่นก็มีระเบียบกฎระเบียบว่าถ้าผู้ใดมาจากต่างจังหวัดก็ต้องกักตัวนะคะเราก็เลยต้องขอใบรับรองเพิ่นนำว่าเรากักตัวอยู่นี่แล้ว แล้วก็ตรวจบ่พบเชื้อมีผลตรวจ ATK ไปให้นะคะ มีผลตรวจไปให้ด้วย แล้วก็ ไปถึงนู่นก็จะไปยื่นตรวจอีกนะคะ กลับบ้านจากวางจากข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งทางบ้านซะก่อน <laughs> นะคะ ไปเคลียร์ธุระเสร็จสรรพทางบ้านเรียบร้อยก็วันที่ 21 22กะกลับเข้าบ้านพักมานะคะ แล้วก่อนกลับเข้าบ้านพักก็ต้องไปตรวจ นะคะ ต้องไปตรวจแล้วก็เอาผลจากโรงพยาบาล มา ยื่น นะคะ ก่อนเข้าบ้านพักด้วยนะคะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะพี่น้องคะแล้วตอนนี้ก็เตรียมลงไปตรวจนะคะ ไปเจอหมอกันค่ะ น้องๆแดนเซอร์ก็ ซักชุดหางเครื่องนะคะ แม่ตรวจยังจ้ะ
ยังเลยค่ะ
กจแกแจ ตื่นหรือยังลูก ยังไม่ตื่นดีเท่าไหร่
ถ้าหนูติดให้ได้ไหม
จ้า
กักตัว
กากากาอีกค่ะ
ซีรีส์อาจจะพุ่ง
อีกเทื่อนึงค่ะคุณหมอ
เวียดนามมันจะมีความสวย แม่มันเฟียเสียกเลยวันนี้ เฟียเสียกแล้ววันเนี้ย
หลังจากที่ตรวจแล้วเราก็มา เบิ่งเครื่องซักผ้าทั้งในบ้านให้บอดนะจ๊ะ เพิ่นว่า เพราะว่ามันน้ำมันไม่ไหลออก เนื่องจากเครื่องซักผ้ามันต่ำกว่า รูระบาย <laughs> ข้างหลังมันก็เลยน้ำมันก็เลยบ่ไหลออกนะคะ ไอ้พอเราก็เลยไปเอาอันอิฐมาห้อง ให้มันสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็จะต่อปลั๊ก อันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้มันเป็นแบบปลั๊กเสียบ ทางพุ้นมันจะเป็นปลั๊กเสียบนะคะ ก็สิได้ต่อไว้ให้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กด้านโน้นอีก อย่างนี้นะ เช็ดน้ำให้แล้วนะคะ นี่จ้ะ มันเป็นรูข้างหลังเนี่ยจ้ะ มันก็เลยแบบเตี้ยกว่าข้างนอก น้ำก็เลยบ่ไหลออก แต่ตอนนี้เช็ดให้แล้วนะคะ ซับน้ำออก เดี๋ยวจะเช็ดพื้นข้างหลังอีก เข้าไปดึง เดี๋ยวซับน้ำออกก่อน หลังจากที่เฮ็ดเครื่องซักผ้าแล้ว <laughs> ก็มาต่อปลั๊กไฟด้านนี้นะคะ แต่ก่อนอันสายขาวๆ ที่เป็นไปหาเครื่องซักผ้านี่สิเป็นเสียบเอานะคะ เสียบปลั๊กเอา บัดนี้ก็เลยว่าให้ต่อเข้าตรงนี้โดยที่บ่ต้องมาเสียบปลั๊กด้านนี้อีกนะคะ ให้ต่อไปได้เลยเด้อ โอเค จัดให้แล้วนะคะ
ไฟตั้ง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปเปิดไฟข้างในก่อน
เช็คก่อนว่ามีอะไรตันไหม นี่ก็กำลังเทสระบบอยู่ กำลังลอง
ถ้าตรงนี้แห้งแล้วเราก็เดี๋ยวปล่อยให้มันล้างถังไปสักพักแล้วเข้ามาดูอีกทีก็ได้
ไหลจ้า
ถือว่าปกตินะ
อือฮะ
ด้านหลัง น้ำไหลย้อนก็มีซึมบ้างเป็นธรรมดา แต่ท่อเดิมนะ
เออ ขนาดมันขึ้นเล็กๆ อยู่เด่น โอ้ย บ่เล็กมาลืม
อันนี้ก็หัวเนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> พยาพรว่า โอ้ยเนาะ ซั่น เดี๋ยวไปหาอันผ้าเทปมาพันให้ก่อน เดี๋ยวอันรอเครื่องซักผ้าให้มันอันทำงานเสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าอันกำลังล้างถังอยู่ บัดนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาปิดน้ำตรงนี้ มันก็จะสะดุดตรงนั้นอีก เดี๋ยวให้เครื่องซักผ้าเรียบร้อยก่อน อันมาซ่อมตัวนี้ต่อนะจ๊ะ เห็นแล้วต้องทำเนาะแก้ไขแล้ว ปกติมันน้ำมันสิย่อยออกตรงนั้นแหละพี่น้อง
น้ำหยดตรงนี้
บางข้อ ย่อย
เสียดาย
<laughs> มันก็เปลืองไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อายเราสิแบบว่าเห็นแล้วก็ต้องแก้ไขต้องทำจั่งซี้นะ บ่มีว่าสิปล่อยไว้หั้นล่ะไว้จั่งซั้นล่ะบ่เราว่าซั้นเราสิบ่ว่าเราสิ แก้ไขทันทีเลยนะคะ ลองดูไม่หยดแล้วนะคะ ไม่หยดแล้วเนาะเย่
ไม่มีอะไรหยดตรงนี้คราบเลยนะ
<laughs> แต่
เราปกติคราบตรงนี้
เรียบร้อยนะจ๊ะ
โอเค จบ
ค่ะจัดการเครื่องซักผ้าแล้วก็ก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ มา พากันมากินข้าวแล้วนะคะกับพี่พรเพราะว่า <laughs> บ่ทันได้กินข้าวนำหมู่ <laughs> กินข้าวรุ่นหมู่นะคะ วันนี้ก็มีไข่ อันมีอัน FC เพิ่นเอาไข่เป็ดมาให้นะคะ หลายแผงประมาณ4แผงนะคะป้าตอดก็เลยเพิ่น ก็เลยจัดการเฮ็ดไข่เค็มไว้นะคะไว้กินเป็นการถนอมอาหารเนาะพี่น้อง <laughs> แต่พอตอนเรามาเฮ็ดกินนะคะไอ้พ่อเราบ่ถนัดปานใด <laughs> ไอ้พ่อกินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนก๊อกน้ำให้บอสนะคะ แล้วก็จะรอต้อนรับบอสกลับบ้าน <laughs> บอสสองท่านกลับมานะคะบอสแพรวกับบอสบิ๊กนะคะ ก็ ที่เหลือก็แม่ยุ้ยแล้วก็น้องเอ น้องน้ำตาล น้องนุชซี กสิตามมาที่หลังนะคะสำหรับ เมลี่กับน้องนนท์นะคะ อันนี้ก็คงถ้ามื้อใดได้ออกก็คงสิเป็น ทางญาติเพิ่นไปรับจั่งซี้นะค่ะ ตอนนี้ไอ้พ่อเราก็เปลี่ยน หมูกระทะ เปลี่ยน บ่แม่นกระทะมันหักไหมคะน็อตมันหลุดก็เลยให้อ้ายเลาเปลี่ยนให้โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ บัดนี้ก็ สิ เจ้าของก็คือเป็นวิงๆแหมหนู อัน เป็นถ้า ช่วงที่เป็นรอบเดือนนะคะมันจะเพลียนิดนึงนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะเมื่อคืนก็ซ้ำนอนบ่หลับบ่สนิทนะคะพี่น้องผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจนะคะ <laughs> ก็สิหลับแน่ตื่นแน่จั่งซี้นะยามวันก็ถ้าเพลียแรงก็คือสิหลับ นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปไสดอกนอนอยู่ในห้องนี่แหละ <laughs> อีกไม่นานก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ พรุ่งนี้แหละ ช่วงบ่ายเพิ่นก็สิออกใบรับรองให้นะคะ เราก็รอใบรับรอง แล้วก็จะเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ ลาไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ บ่ว่าจะเป็นดราม่าอีหยังต่างๆนานา บางท่านก็อ่านแค่คอนเทนต์นะคะ คนก็คิดว่าเฮาไปว่าผู้นู้นผู้นี้ผู้นั้นแล้ว แต่มันไม่ใช่ แต่หมายถึงว่า มันพูด ที่พูดหมายถึงตัวเราเอง ตัวเราเองหมายถึงว่า อย่าสร้างปัญหานะ ไอ้อย่างประมาณนี้ เฮาก็แบบว่า คือบ่ได้คิดหยังพี่น้อง คิดคอนเทนต์แค่ว่าขำๆ คิดว่า นะคะ ที่เข้าใจ แต่เราทุกคนในบ้านก็คือรักกันดีนะคะ เด็กน้อยมื้อนี้เพิ่นกับ มื้อนี้ก็พากันทำความสะอาดนะคะ ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่ามันปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่แล้ว อิหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดเหมือนกับบ้านเฮานะคะ ทำให้เหมือนเป็นบ้านตัวเอง เพราะว่ามันก็ต้องดูแลนะคะ นี่ก็กลับบ้านไปก็สิไปจัดบ้านคือกัน เพราะว่าคือบ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ พี่น้องคะ บ้านยังสร้างบ่แล้ว มันก็เลยเป็น มันบ่เรียบร้อย บ่เป็นสัดเป็นส่วนหยังจักอย่างนะคะ ตอนนี้บ้านข้างบนก็ยังไม่เสร็จ แค่ก็เสร็จตรงที่ข้างล่าง แค่ที่หม่องให้พ่อกับแม่อยู่นะคะ เพราะเพิ่นอยู่ข้างล่าง พ่อกับแม่ก็ลงมานอนอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นปูกระเบื้องแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ได้ทาสีอิหยังเลย <laughs> ก็ยังบ่ทันแล้วนะคะพี่น้อง ด้วยยากนำเงินนี่ล่ะเนาะ ก็เลย มันก็ดูเป็นไม่เป็นสัดเป็นส่วน ยังกระจัดกระจายยังหลายอย่างอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ